ศิวนันท์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะค่ะวันนี้จะมารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะค่ะเรามารับชมความสวยงามของมีดกันนะคะค่ะด้ามงาฝักไม้นะคะสวยงามมากค่ะค่ะขนาดสิบสองนิ้วค่ะรวมด้ามและฝักนะคะเฉพาะใบแปดนิ้วค่ะสวยงามค่ะมีดเก่าดั้งเดิมเลยนะคะเก่าเดิมๆค่ะค่ะเก่าเจ็บนะคะมีดเล่มนี้สวยงามค่ะค่ะเก็บไว้นานมากดูด้ามก็จะชำรุดนิดหน่อยนะคะค่ะความเก่าค่ะค้างเหมือนเดิมค่ะค่ะเรามารับชมความสวยงามของใบมีดกันนะคะค่ะเป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะค่ะลายสวยงามมากค่ะเหล็กสวยมากเลยนะคะมียันตีด้วยนะคะค่ะค่ะให้ดูกันชัดๆใกล้ๆนะคะด้ามและกันแน่นนะคะค่ะท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามาที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด ได้นะคะค่ะศิวนันท์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะค่ะศิวนันท์มีดหมอขอขอบพระคุณค่ะ